สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้พี่เนนก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูที่เราทำการแยกหัวแยกหน่อของ บอนสีไก่แก้วตัวงามไว้นะคะ ว่าทั้งสองต้นเป็นยังไงค่ะ พอดีเมื่อวานเย็นฝนตกนะคะ ก็เลยต้องไปหาไม้ค้ำมาเพิ่มนะ เป็นไม้แบบนี้ ก็ ทั้งสองใบยังสดใสค่ะ ยังสดใสเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ เรามีการมีใบใหม่อยู่ตรงนี้ ก็ยังอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม คือดินเดิมของเราอะเมื่อวานเราขุดลึกมากนะ เราก็เลยยังเห็นลำต้นขาวๆที่ขาวๆแบบนี้คืออยู่ใต้ดินของกระถางแม่นะ แต่พอเราใส่กระถาง6นิ้ว รุ่นนี้อะค่ะ ความลึกไม่พอนะ เราก็เลยเห็น ความขาว มาถึงตรงนี้คือความเขียวค่ะ แต่ถามว่า ใบนี้ก็จะอยู่คงทนขนาดไหน เดี๋ยวเราต้องรอดูสัก1สัปดาห์นะคะ แต่ที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เขาก็อยู่ได้นานทีเดียวค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ ไม่มีอะไรน่ากังวลนะ ลำต้นเหมือนกันเลย ประมาณค้ำตะเกียบแล้วก็มีลมฟ้าลมฝนนะ กลัวเขาล้ม เพราะว่าลำต้นค่อนข้างสูงนะ ต้นสองต้นนี้นะคะ สูงอยู่ประมาณ2คืบทีเดียวค่ะ คือแยกช้านิดนึง ใจจริงคิดว่า รอแยกวันอาทิตย์วันเดียว แต่ว่าพอรอแล้วเขายาวเร็วมากค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย เมื่อวานตอนเราขุด หน่อแยกหัวกันอยู่นะคะ เห็นสองใบนี้ไหมโตเร็วมากเลยอ่ะท่านผู้ชม ถือว่าโตเร็วนะคะ วันนี้มาอัปเดต ไก่แก้วตัวงามให้ดูนิดนึงนะ ก่อนจะไปทำงานนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เห็นตัวไก่ในใบ บอนสีของเราไหมคะ วิธีการดู ขึ้นอยู่กับเราจะเห็น ในแต่ละใบจะไม่เหมือนกันค่ะ อย่างใบนี้นะคะท่านผู้ชม หัวไก่จะอยู่ด้านไหนท่านผู้ชมคิดว่าหัวไก่อยู่ด้านไหนคะ จินตนาการของหนึ่งก็คือ หัวไก่อยู่ด้านนี้นะคะ นี่คือช่วงลำตัว แล้วก็นี่คือช่วงหางค่ะ แล้วถ้าเป็นใบนี้ล่ะคะ ท่านผู้ชมคิดว่าหัวอยู่ส่วนไหน หนึ่งคิดว่า หัวจะอยู่ส่วนนี้ค่ะ นี่คือส่วนโค้งของลำตัว แล้วก็ตรงนี้คือหางนั่นเอง ไก่แก้วของเรา สวยทุกใบเลยอะ สวยทุกใบจริงๆเลยค่ะ อันนี้ก็ ใบแดงที่เพิ่งเริ่มรุ่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็มีอีกหลายใบที่กำลังรอจะขึ้นมานะ แต่ว่า ใบนี้น่ารักมากเลยท่านผู้ชม เมื่อวานลืม เมื่อวานไม่ได้ถ่ายชัดๆแต่ว่าด้วยความ สีน้ำตาลอะสีน้ำตาลอมชมพูมีขาวนิดๆเขียวหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะใบนี้น่ารักอะชอบใบนี้เหมือนกันค่ะคือทุกใบน่ารักแหละแต่ว่าใบนี้เขา ไม่เหมือนในกลุ่มเดียวกัน น่ารักดีค่ะ นี่เลยหัวไก่ ลำตัวแล้วก็หางยาวทีเดียวค่ะ นี่เลยอันนี้ก็เขียวก็แบบ เขียวเข้มเลยนะอันนี้ก็น่ารักอ่ะ สวยดีค่ะท่านผู้ชม สรุปว่าไก่แก้วตัวงามที่เราจะ ทำส่งลูกค้ายังสดใส เหมือนเดิมนะคะ น่ารักทีเดียวค่ะโอเคยังไงก็ เดี๋ยววันหน้าเราก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะว่า กระถางที่เราแยกแล้วก็มีใบใหม่เกิดขึ้นอ่ะเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ้างนะคะไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ